ดิฉันเด็กหญิงพัชรธิดานาเขียว
ดิฉันเด็กหญิงญาดา สุมงคล วันนี้ได้เป็นตัวแทนจากโรงเรียนวัดไทรถาวรพรหมานุกูล สำนักงานเขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร ได้มารับโล่รางวัลสวดโอ้เอ้วิหารราย ประเภททีมหญิงล้วน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามเขตปทุมวัน ในการพระราชทานรางวัลเสาเสมาธรรมจักรแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา และโล่รางวัลแก่นักเรียนที่ชนะการประกวดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาประจำปี 2566 ประกอบด้วยบรรพชิต 80 รูป คฤหัสถ์ 65 คน นอกจากนี้ยังมีนักเรียนที่ชนะการประกวดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาได้แก่การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะ การประกวดบรรยายธรรม และการประกวดโอเอวิหารราย เข้ารับพระราชทานโล่รางวัลรวม 79 คน
มีความรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเอง แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ และเป็นเกียรติมากๆที่ได้มารับค่ะ
ก็ดีใจกับตัวเองค่ะที่ได้มาอยู่จุดนี้ได้มารับโล่จากสมเด็จพระเทพ ก็ ภูมิใจในตัวเองก็ ขอขอบคุณคุณครูที่อบรมสั่งสอนมา น้องๆนะคะที่สนใจในด้านนี้นะคะก็สามารถเข้ามาฝึกอบรมกับคุณครูได้ค่ะ